พระชายาเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ตอนที่หนึ่ง จวนอ๋องอวี มู่ซี่ฟาน หากเจ้าฉลาดอีกสักนิด ก็จงมอบฤทธิกาหงแดงออกมา อย่างน้อยก่อนใกล้ตายก็ยังลดความเจ็บปวดทรมานไปได้บ้าง <laughs> เสิงอี้เฉิง มู่หวานชุน หญิงชายเล่นชู้อย่างพวกเจ้า สองคนจะต้องได้รับกรรม ปากแข็งไปเถอะ รอให้พิษกำเริบ เจ้าก็จะคลานมาอ้อนวอนขอข้า ถึงเวลานั้นดูสิเจ้าจะบอกหรือไม่บอก เจ้าช่างร้ายกาจนัก พี่ใหญ่ เป็นถึงลูกรักของท่านเสนาบดี วางตัวสง่างามตลอดมา ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้จะต้องกลายสภาพเป็นคนต่ำตมได้ขนาดนี้ ร้อน ร้อนเหลือเกิน ร่างกายราวกับจะละลาย ผู้สืบทอด คันมาก ราวกับมีแมลงกำลังคลานอยู่นับไม่ถ้วน ไม่ได้การละ ข้าต้องครองสติให้อยู่ ทรมานใช่หรือไม่ เจ้าพูดออกมา ฤทธิกาหงแดงอยู่ที่ไหน ข้าผู้สืบทอดจะช่วยเจ้าพ้นทุกข์ เจ้าจงฆ่าข้าเสียเถอะ อยากตายมากงั้นหรือ ก่อนที่จะฆ่าเจ้า ข้าต้องได้ฤทธิกาหงมาเสียก่อน เป็นเช่นนี้ คือกำลังจะตายแล้วใช่ไหม ไม่ ข้าไม่ยอม ข้าจะต้องแก้แค้น ประเทศตง หัวหน้า ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ฉันคือชือหลิง หัวหน้าหน่วยลับพิเศษ ผู้องอาจจะมาตายแบบนี้เหรอ คู่บ่าวสาวชุดแต่งงาน ข้ากับชุนเอ๋ออยู่ในใจของกันและกัน ถ้าไม่ใช่เพราะฤทธิกาหงแดง เจ้าคิดว่าข้าจะยอมมาแต่งงานกับเจ้างั้นหรือ ทรยศ สังหารหมู่ คืนนี้จวนเสนาบดีถูกฆ่ายกครัว สมาชิกหนึ่งร้อยยี่สิบสามคน ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียว ฤทธิกาหงแดง ข้าสู้เจ้าไม่ได้ตรงไหน ก็แค่เพราะเจ้าเป็นลูกภรรยา เจ้าเป็นลูกภรรยาหลวง ข้าเป็นลูกอนุภรรยา ขอใหม่นะ ข้าสู้เจ้าไม่ได้ตรงไหน ก็แค่เพราะเจ้าเป็นลูกภรรยาหลวง ข้าเป็นลูกอนุภรรยา ดังนั้นทุกอย่างต้องเป็นของเจ้า อะไรจะมาตัดสิน แก้แค้น มันเกิดอะไรขึ้น ฉันยังไม่ตาย ฟื้นแล้วเหรอ ฉันกำลังทะลุมิติมาที่นี่หรือ ตอนที่สอง เจ้าทำอะไร เป็นสตรีที่อารมณ์รุนแรงอะไรเช่นนี้ ดูเหมือนว่าฤทธิ์ยาจะได้ขจัดออกไปแล้ว ฤทธิ์ยา เจ้าทำอะไรกับข้า หากข้าคิดจะทำอะไรกับเจ้าจริงๆ อาศัยลงมือตอนที่เจ้าไม่สามารถขยับตัวได้ ไม่ดีเสียกว่าหรือ เจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงช่วยข้าไว้ หยินหลี่ซิว ที่ช่วยเจ้าไว้ครั้งนี้ก็เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจของท่านเสนาบดี ดูแล้วเจ้าก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก วันหลังจากสามวันหลังจากนี้ข้าจะส่งเจ้าเข้าจวนอ๋องอวี่ เจ้าจะล้างแค้นได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้ว สามวันต่อมา จำไว้ จากนี้ไปเจ้าชื่อเซิงเฉียนอี้ เป็นบุตรีคนที่สามของอวี้อ๋องกับภรรยาหลวง เซิงเสวียนอี้เกิดมาพร้อมกับการเกิดเมฆดำปกคลุม อีกทั้งมารดาก็ได้เสียชีวิตลงหลังจากคลอดนาง เคยมีนักพรตเต๋าทำนายว่าเป็นดวงที่นำภัยพิบัติ ดังนั้นเด็กคนนี้ได้ถูกส่งตัวไปยังชนบทให้ป้ากู้เลี้ยงดูตั้งแต่เด็กเล็ก พออายุใกล้สิบห้าปีก็ถูกรับกลับแต่ระหว่างทางโดนทำร้ายจนตาย จนถึงปัจจุบันดูเหมือนว่าอ๋องอี้ไม่รู้เรื่องนี้เลย ดังนั้นจึงใช้โอกาสนี้สวมหน้ากากหนังมนุษย์เข้าจวนอ๋องอี้ หยินลี่เสี่ยวเทพสงครามแห่งแคว้นหมิงชาง เขากลับมาจากดินแดนภาคเหนือ เพื่อมาช่วยฉันเพียงแค่ต้องการตอบแทนน้ำใจของท่านเสนาบดีจริงๆนั่นเองหรือ มันช่างง่ายอะไรขนาดนั้นสำหรับคนคนนี้ นายท่านถึงจวนอ๋องอี้แล้วขอรับ อิตาบ้าเสิงชวนอี้ จะว่าอะไรนะ มะ ไม่ได้ว่าอะไร ไปได้แล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่รู้เหตุผลชัดเจนที่มาถึงโลกนี้ แต่ว่ามู่ฝนซี เสิงเฉวียนอี้ ความไม่เต็มใจ ความเกลียดชังของพวกคุณ ฉันได้รับรู้แล้ว บัญชีตระกูลเซิงฉันจะชำระให้หมดจด ฉันจะร่วมเป็นหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของพวกคุณและใช้ชีวิตต่อไป หยุดนะ เจ้าเป็นใคร ข้าคือคุณหนูสามของพวกเจ้า เซิงเฉวียนอี้ไงล่ะ จวนอ๋องอี้ของพวกเราไม่มีคนชื่ออย่างเจ้าเลย และช่างไม่ดูสารรูปของตัวเองเอาเลยนะ เอะ ถ้ากล้าก็ลงมือได้เลย แต่ข้าคิดว่าพวกเจ้าจะต้องตายแบบน่าเกลียดแน่ๆ เกิดเรื่องอะไรขึ้น พ่อบ้านเหอ ผู้หญิงคนนี้ เพิ่งทำร้ายโหซานขอรับ พ่อบ้านเหอ นี่คือจดหมายจากป้ากู่ที่พ่อของข้าได้มอบหมายให้ดูแลข้ามาก่อนหน้านี้ ไม่ผิดแน่ นี่คือตำรา นี่คือตราประทับจดหมายของนายท่าน ท่านเป็นคุณหนูสามจริงๆด้วย ค่ะ คุณหนูสาม ข้าน้อยมีตาหามีแววไม่ คุณหนูสามโปรดยกโทษด้วย คุณหนูสามโปรดยกโทษด้วย คุณหนูสามรีบเข้าไปเถิดขอรับ ท่านย่ารอนานแล้ว คุณหนูสามกลับมาแล้ว ท่านย่า ท่านพ่อ ในที่สุดอี้เอ๋อก็ได้พบพวกท่าน เจ้า นี่เจ้าเป็นอะไรไปหรือ มีคนต้องการสังหารข้า ระหว่างทางกลับมา มีคนใส่ชุดดำสองสามคนจะฆ่าข้า จากนั้นข้าก็ตกลงมาจากหน้าผาพร้อมกับคนขับรถ และรถม้า โถ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ พูดช้าๆไม่ต้องกลัว บิดาของเจ้าต้องช่วยเจ้าแน่นอน โชคดีที่ข้าได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนที่ผ่านไปมาตรงหุบผา ไม่เช่นนั้นอี้เอ๋อคิดว่าคงจะไม่ได้พบท่านย่าและท่านพ่ออีกแล้ว นี่มันชั่วร้ายเสียจริง แม้แต่รถม้าของจวนอ๋องยังกล้าลงมือ พวกเจ้าตรวจสอบเรื่องนี้โดยเร็ว ขอรับ แต่ว่าไปแล้วพี่สามนี่สุดยอดจริงๆ เอาชีวิตรอดกลับบ้านมาได้ แถมยังลงมือทุบตีคนรับใช้ได้อีก ยังทำให้ใครๆประหลาดใจได้จริงๆ นางก็คือเฉิงเซียนเย่ลำดับสี่ที่เกิดกับอนุภรรยาฉิวตามที่หยินหลี่ซิวพูดไว้สินะ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง อวี่เอ๋อเป็นผู้หญิงหยาบคายเสียจริง หา นี่เป็นพ่อแท้ๆไม่ใช่หรอกเหรอ ไม่ทำอะไรเพื่อลูกสาวเลย แถมยังมาว่านางหยาบคายอีก พวกเขาไม่ให้ข้าเข้าประตู บอกว่าข้าจะทำประตูจวนอ๋องอี้สกปรก บนท้องถนนมีผู้คนมากมาย หากมีผู้ใดเห็นเข้า จะเอาจวนอ๋องไปนินทาได้ <laughs> จิตใจดีอย่างคุณหนูสามช่างหาได้ยาก หากแต่น่าสงสาร เป็นถึงบุตรีของภรรยาหลวง โดนลอบสังหาร ตอนไหนไม่โดนกลับมาโดนตอนกลับจวน พอถึงจวนแล้วก็ยังถูกกีดกันให้อยู่ด้านนอกอีก สนมเยี่ยนเฉอ เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าเช่นไร ก็ไม่มีอะไร เพียงแต่เอาเหตุการณ์ออกมาตีแผ่ว่ากันว่าคนเฝ้าประตูวันนี้เป็นญาติห่างๆของชายา เกี่ยวพันกันเช่นนี้ก็ยากที่จะไม่ให้คนอื่นคิดมาก สนมเยี่ยนเสอ อย่าใส่ร้ายกันนะ มีสิทธิ์อะไรมาสงสัยท่านแม่ เซิงซินหย่า บุตรีคนเล็กที่เกิดจากชายาอ๋องอี้ พอแล้ว เรื่องนี้ก่อนข้าจะตรวจสอบก็ห้ามผู้ใดแสดงความคิดเห็นทั้งนั้น ชายา อำนาจในการดูแลครอบครัวได้มอบให้เจ้าไปแล้ว ข้าไม่อยากเห็นเหตุการณ์เช่นวันนี้อีก เจ้าค่ะไทเฟย อย่าโมโห พรุ่งนี้ข้าจะจัดการให้เรียบร้อยเจ้าค่ะ อวี่เอ๋อ เดินทางเหนื่อยแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะ ขอบคุณ ขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านย่า อวี่เอ๋อ อวี่เอ๋อ ไม่พบกันหลายปี แม่ไม่รู้ขนาดตัวของเจ้า จึงให้คนดูแลบ้านยึดขนาดของหยาเอ๋อตัดชุดให้เจ้าสองชุด ต่อไปหากต้องการสิ่งใดเพิ่มก็บอกแม่ได้เลย ขอบคุณค่ะท่านแม่ คุณหนูสามไม่ต้องดูแลแล้ว เพื่อจัดการเรือนหลังนี้ชายาเปลืองแรงไปไม่น้อย ภาชนะถ้วยชามผ้าปูเสื้อผ้าเตรียมไว้หมดแล้ว จะใช้เมื่อไหร่ก็หยิบฉวยได้ทันที หากหิวน้ำก็ออกไปประตูไป เลี้ยวซ้ายเดินไปไม่กี่ร้อยก้าวก็ถึงบ่อน้ำ ด้านซ้ายของบ่อน้ำเดินไปอีกนิดก็ถึงห้องน้ำเจ้าค่ะ ชายาตระเตรียมไว้อย่างรอบคอบ สำหรับคุณหนูสามที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน หากเป็นคนอื่นคงจะสำนึกในบุญคุณของนางแล้ว เช่นนั้นนี่คือให้ข้าทำเองทั้งหมดหรือ คุณหนูคุณหนูสามมีมือมีเท้าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้คงไม่ต้องให้พวกเราช่วยหรอกกระมัง เช่นนั้นก็ลำบากพวกเจ้าสองคนเสียแล้ว เชิญกลับไปเสียเถอะ พวกเราจะกลับไปไหนก็ชายาสั่งให้เรารับใช้ท่าน อืม รับใช้ข้างั้นหรือ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเจ้าก็ไปกวาดลานเรือนให้ข้า ข้าเป็นคนที่รังเกียจฝุ่นเป็นที่สุด เจ้าค่ะ <sighs> ในที่สุดก็เข้าจวนอ๋องได้อย่างราบรื่น ทำไมคันหลังใบหูจัง นี่มันชิปจำลองอวกาศที่ด็อกเตอร์ฝังไว้ตอนที่ฉันไปปฏิบัติการภารกิจที่ประเทศตง จำได้ว่าแค่สัมผัสฐานของหูก็สามารถเปิดชิปออกมาใช้งานได้แล้ว ไม่คิดเลยว่าหลังจากทะลุมิติมาแล้วยังสามารถนำชิปตั๋วตัวนี้ที่มีพื้นที่จัดเก็บและหน่วยความจำข้อมูลมาใช้ได้ตลอดเวลา กระบองฉีหลินคิดถึงจัง นางมองมาแล้วรีบไปเถอะ พวกไพร่อันธพาลพอดีเลย ในชิปอวกาศมีของเล่นสนุกๆ เอามาให้พวกมันได้เบิกเนตร ตอนที่สี่ ข้าเพิ่งเห็นนางหลบๆซ่อนๆ เอาห่ออะไรก็ไม่รู้มาจุดธูปเทียนอยู่ตรงมุมนั้น ไปไปดูหน่อย ผี ชิ ปัง ฮิฮิ ทำได้ไม่เลว เจ้าตุ๊กตาน้อย ได้อยู่ในเรือนทรุดโทรม อีกยังคงถูกคนใช้กดขี่ หยินรี่ซิว เขามาตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ หยิน องค์ชายเสี่ยวหวังท่านมาทำไมหรือ ข้ามาชมจันทร์ก็เลยถือโอกาสมาดูว่าเจ้าจะเก่งกาจเพียงใด เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ใจร้อนจริง สถานสถานที่ทรุดโทรมแห่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้ย้ายแล้ว อ๋อ เจ้ามีวิธีอะไรที่จะลงมือในวันพรุ่งนี้ ย้ายได้หรือไม่ ไว้ค่อยดูพรุ่งนี้เถอะ ข้าง่วงแล้วพระจันทร์ขององค์ชายเสี่ยหวังอยู่ข้างนอก เชิญค่อยๆชมเถอะ ข้าน้อยไม่ส่ง นี่เจ้าไล่ข้าหรือ องค์ชาย ก็ข้าเกรงจะเสียเวลาชมจันทร์ของท่าน เจ้า แม่นางคนนี้น่าสนใจ อืม ข้าไม่ได้คิดว่าอี้เอ๋ออายุยังน้อยแต่รู้วิธีนวด อี้เอ๋อเรียนวิธีนวดจากอาจารย์มาบ้างเจ้าค่ะ เมื่อเช้าตอนทักทายท่านย่า จึงเห็นใบหน้าที่เจ็บปวด จึงอยากบรรเทาความเจ็บปวดให้ท่านย่าเจ้าค่ะ อ่า น้อยนักที่คนอายุน้อยอย่างเจ้าจะคิดถึงคนแก่เช่นข้า ยังไงท่านก็เป็นที่พึ่งของฉันขณะอยู่ในจวนแห่งนี้ ท่านย่าเป็นคนที่อี้เอ๋อสนิทที่สุด ข้าต้องใส่ใจอยู่แล้วเจ้าค่ะ ในที่สุดก็มาแล้ว จับนางไว้ ทท่านแม่ อะ เจ้าทำ พวกเจ้าทำอะไร ผู้ชมมากันพร้อมแล้ว เรียนไทเฟย ท่านพี่ ข้าได้ยินข่าวว่าอี้เอ๋อกำลังจะทำอะไรสักอย่างก็เลยมาดูเจ้าค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะบังเอิญเห็น เห็น เจ้าค่ะ ข้าน้อยเห็นคุณหนูสามทำอะไรก็ไม่รู้กับหอของนี่ ท่าทางแปลกๆ ข้าน้อยจึงรายงานต่อชายา ดูสิเจ้าคะ ธูปยังติดอยู่เลย ค่ะ ลูกเวร ดึกดื่นค่อนคืน เจ้ามาทำอะไรกันแน่ เอามานี่ นี่มัน นี่คืออะไร คือ คือพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่ข้าขอมาจากวัดเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ ไม่ เป็นไปไม่ได้ เมื่อวานข้าเห็นชัดๆเต็มสองตาว่า ตุ๊กตาปีศาจ คนต่างพูดกันว่าอวี้เอ๋อจะนำโชคร้ายมาสู่คนใกล้ชิด อวี้เอ๋อได้ยินว่าหมู่บ้านกู่เจียห่างจากที่นี่ไปยี่สิบลี้ มีพระโพธิสัตว์จากวัดกวงหมิงศักดิ์สิทธิ์มาก ไว้สำหรับขอพรเรื่องนี้โดยเฉพาะ ใต้เท้าสื่อบอกว่าให้เอาบูชาต่อหน้าแสงจันทร์ทุกคืนก็จะทำลายหายนะได้ ท่านย่า เป็นคนที่อวี้เอ๋อสนิทที่สุด อวี้เอ๋อต้องใส่ใจท่านย่าสิเจ้าคะ เด็กคนนี้ ช่างไม่เปิดตาดูเลย เด็กๆ เอาตัวเจินจิ๋วไปโบยยี่สิบไม้ ไม่ใช่เช่นนี้ ชายาโปรดฟังข้าน้อย อธิบายก่อน ชายา ชิ พวกคนเลวที่ไม่ยอมสงบ ชายา คราวนี้เจ้าต้องดูแลพวกคนรับใช้ให้ดีๆหน่อย ท่านย่า เชิญท่านกับท่านแม่เข้าไปพักผ่อนในเรือนก่อนข้าก่อนเถิด ข้าจะไปตักน้ำมาให้ คุณหนูแห่งจวนอ๋องผู้สง่า ต้องตักน้ำเองหรือนี่ จินมามา นี่มันเกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าให้คุณหนูสามตักน้ำเองหรือ ชชายา พวกเราไม่ได้ ท่านย่าอย่าโมโหเสียเลย เจ้าค่ะ จะเสียสุขภาพอี้เอ๋อไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ อี้เอ๋อบนมือของเจ้ามันคืออะไร แค่ถูกยุงกัดเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องใหญ่เจ้าค่ะ คุณหนูสามจวนอ๋องถูกยุงกัด เมื่อสักครู่ก็เพิ่งถูกบ่าวใจดำใส่ร้าย ชายา นี่คือสิ่งที่เจ้าจัดเตรียมไว้ดูแลอี้เอ๋อหรือ ไทเฟยขออภัยด้วยเจ้าค่ะ ตอนแรกข้าคิดว่าบ่าวสองคนนั้นจะมีสติปัญญา เปลี่ยนคนรับใช้คนใหม่ เรือนนี้ก็เช่นกัน ทั้งเก่าแล้วยังไกลอีกด้วย ให้นางไปอยู่เรือนหลิวเซียง แต่แต่เรือนหลังนั้นได้ให้กับพรุ่งนี้ค่อย ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ข้าตัดสินใจแล้ว เย้ สุดท้ายก็สำเร็จ ที่พึ่งอย่างท่านย่ามีประโยชน์จริงๆ ฮะ แค่เปลี่ยนบ่าวรับใช้กับย้ายเรือนเท่านั้นไม่มีอะไรวิเศษ เฮ้ย หยินลี่ซิว นายนี่มามีงานอดิเรกอะไรฮะ กลางคืนถึงชอบมาขัดคอฉัน นี่คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว ข้าต้องการให้พวกเขารู้ว่าคุณหนูสามยุ่งด้วยไม่ได้ หืม องค์ชาย หากไม่มีเรื่องอันใดแล้วก็เชิญออกไปชมจันทร์ด้านนอกเถิด ข้าเหนื่อยแล้วคงต้อนรับได้ไม่ดี ดูเหมือนเจ้ากับมู่เฟินซีที่ข้ารู้จักไม่ค่อยเหมือนกัน ไม่ ไม่เหมือนตรงไหนกัน สูญเสียคนในครอบครัว เจ้ายังยิ้มได้ขนาดนี้ คนเวลาเจ็บจนถึงที่สุด ก็จะกลายเป็นชา นอกจากนั้นข้ามาแก้แค้นเป็นคุณหนูของจวนอี้ ข้าไม่สามารถเอาแต่ทำหน้าขมขื่นผูกพยาบาทอยู่ทุกวันหรอก เจ้าว่าเหตุผลเช่นนี้ก็มีเหตุผลอยู่มาก พรุ่งนี้ข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกมาก นี่ก็ดึกแล้วไม่รั้งองค์ชายเสี่ยหวังไว้แล้วล่ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้ เจ้าก็จุมพิตข้าสิ ข้าถึงจะปล่อยเจ้าไปนอน อืม อืม น้อง เจ้า กุลสตรีกระทำสำส่อนเยี่ยงนี้ ไร้ยางอายสิ้นดี ไร้ยางอาย ฮะ หยินลี่ซิว เจ้าบังอาจ เจ้าออกไปเดี๋ยวนี้ ก็จูบตามที่นายบอกแล้วไง ยังมาว่าฉันสำส่อนอีก หากไม่เห็นว่านายหล่อใครจะจูบกันล่ะ คุณหนูเตรียมตัวไปกล่าวทักคำทักทายได้แล้วเจ้าค่ะ อะ สนมผู้สืบทอด เจ้าเป็นใคร ไยถึงไม่รู้กฎระเบียบ สนมผู้สืบทอด มู่หวานชุน สุดท้ายก็ได้พบ สนมผู้สืบทอด ข้าคือเซิงเฉียนอี้ เป็นบุตรีคนที่สามของท่านอ๋อง วี่เอ๋อเพิ่งเข้าจวนได้ไม่นานได้ไม่กี่วัน จึงไร้มารยาท สนมผู้สืบทอดเป็นอะไรหรือไม่เจ้าคะ ชิ ช่างเถอะ ต่อไปก็ระวังบ้าง ไม่ใช่เจ้าค่ะ ข้าหมายถึงข่าวที่จวนเสนาบดีถูกฆ่ายกครัวชั่วข้ามคืน น่าเศร้าสลดเช่นนี้สนมต้องทนแบกรับไว้ หากแต่ประสบเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ ช่วงเวลาไว้ทุกข์ก็ยังไม่ผ่านพ้น สนมผู้สืบทอดแต่งกายงดงามน่ารักปานนี้ หรือว่า เจ้าหมายความว่าเช่นไร ไทเฟยตื่นแล้วเจ้าค่ะ พวกเจ้ายังไม่ไปอีก จะมัวโอ้เอ้อะไรอยู่ตรงนี้ เจ้าค่ะ ท่านย่า นี่คือหน่อไม้ของโปรดของท่านเจ้าค่ะ คิดไม่ถึงว่าอี้เอ๋อก็รู้ด้วย เรื่องที่อี้เอ๋อย้ายไปเรือนหลิวเซียงจัดการเรียบร้อยแล้วหรือ เจ้าค่ะ ให้พ่อบ้านเหอจัดการคนไว้แล้ว หลังเที่ยงพรุ่งนี้ก็ย้ายได้เจ้าค่ะ ที่ผ่านมาอี้เอ๋อมีชีวิตยากลำบาก คราวนี้ชายา เจ้าต้องใส่ใจเรื่องย้ายเรือนของอี้เอ๋อหน่อยนะ คำสั่งไทเฟย ข้าจะทำสุดความสามารถเจ้าค่ะ ไม่คิดว่านางคนนี้เก่งพอตัว มาถึงไม่กี่วัน ก็ทำให้ท่านย่าใส่ใจถึงเพียงนี้ เรือนหลิวเซียงที่น้องสามจะย้ายไปอยู่ติดกับเรือนฉุนซินของข้า แต่เรือนหลังนั้นใหญ่ไปหน่อย น้องสามจะคุ้นชินหรือไม่เจ้าคะ หืม เช่นนั้นสนมผู้สืบทอด เห็นควรว่าเรือนหลังไหนถึงจะเหมาะสมล่ะ สนมผู้สืบทอดเพิ่งแต่งเข้ามายังไม่ถึงเวลาออกความคิดเห็น เรือนที่ไทเฟยมอบให้นั่นแหละเหมาะสมที่สุดเจ้าค่ะ ก็แค่นางเด็กที่พึ่งพิงคนหนุนหลัง เพื่อเข้าครอบครัวเรือนของผู้อื่น ต้องมีสักวันจะสั่งสอนให้เจ้าสำนึกว่าใครมาก่อนมาหลัง ในจวนอ๋องไม่ใช่ว่าเจ้าพูดแล้วก็จะเป็นตามนั้น อ่าทุกคนนะคะ แอดกลับมาแล้วนะ มีใครคิดถึงแอดกันหรือเปล่า ขอโทษที่หายไปอย่างยาวนานมากเลยนะคะ อ่ากลับมาครั้งนี้ก็มากับเรื่องใหม่นะ อ่ามาครั้งนี้ เสียงเสียงทุกเรื่องที่แอดเคยพากย์นะคะ อ่าหลายเรื่องแหละแอดจำไม่ได้หรอกเดี๋ยวแอดจะกลับไปย้อนดู แต่ทุกเรื่องที่แอดเคยพากย์อ่ะ อ่าแอดจะเปลี่ยนเสียงใหม่หมดเลยนะ คือแอดจำเสียงไม่ได้บวกกับว่าเสียงแอดเพิ่งแตกได้ไม่นานเนาะ แล้วก็ เอาเป็นว่าเสียงทุกทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยแอดจะปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องการกลับมาครั้งนี้แล้วก็ไหนจะเรื่องที่อ่านแบบผิดพลาดหรืออ่านบางคำผิดไปหรือจะอ่านกระตุกอะไรอย่างนั้นก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ งั้นบ๊ายบายนะครับ